พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคม 68 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูเรื่องของการงาน
เสียงลูกค้าไม่ชัด เสียงเราเบาเกินไป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป VT Headset ชุดหูฟังสำหรับ Contact Center โดยเฉพาะ ไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนรอบข้างลูกค้าได้ยินคุณอย่างชัดเจน ดีไซน์สวยน้ำหนักเบา สวมใส่สบายตลอดทั้งวัน คุณภาพเสียงคมชัดระดับ HD รองรับการใช้งานทุกแพลตฟอร์ม ใช้ได้กับโทรศัพท์ IP Softphone Microsoft Teams Zoom และสมาร์ทโฟนทุกยี่ห้อ ทนทานคุ้มค่า อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เหมาะสำหรับงาน Contact Center ฝ่ายขาย งานออนไลน์ และทุกกิจกรรมที่ต้องการการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ เปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของคุณในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วย VT Headset เสียงคมชัดรองรับทุกการสื่อสาร สอบถามสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.ecocomshop.net โทร 063-269-6364
เรื่องของงานเดือนนี้นะคะ เรียกว่า มีทีมทำงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เลยทำให้การงานที่ทำในเดือนนี้เรียกว่า บรรลุวัตถุประสงค์นะคะ หรือว่าบรรลุเป้าหมายของโครงการค่อนข้างดีเลยนะคะ ในเรื่องของการเงิน เดือนนี้นะคะ ก็ รายจ่ายแม้ว่าค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ไม่ติดขัดเหมือนเดือนอื่นๆนะคะไม่รู้สิว่ามันทำให้เหมือนกับว่าเดือนนี้มันมีตัวช่วยนะคะ หรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคในเดือนนี้ไปได้นะคะ ในเรื่องของความรัก เดือนนี้จะมีเรื่องของปัญหาเหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่ามีเรื่องราวอะไรก็ตามเราอะมาปรับความเข้าใจกันมาคุยกันมาพูดจากันเงี้ยนะคะ ด้วยเหตุที่ผลเนี่ยเดือนนี้ก็จะทำให้ ความที่เราไม่เข้าใจกันนะเดือนนี้ก็จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
หากคุณกำลังมองหาระบบโทรศัพท์ที่ช่วยแก้ปัญหาให้คุณดังนี้ ลดค่าโทรศัพท์ บันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย เพิ่มหรือลดคู่สายภายนอกและภายในได้อย่างง่ายดาย เชื่อมต่อเบอร์ 02 และเบอร์โทรศัพท์มือถือ EcoCall คือโซลูชันระบบโทรศัพท์อัจฉริยะสำหรับธุรกิจที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพของทีมขาย การบริการลูกค้าและลดค่าใช้จ่ายในองค์กร เริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาท ก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณก้าวล้ำกว่าใคร ปรึกษาฟรีโทร 0632698988 EcoCall เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์